หนึ่งในหลักสูตรการรบที่เหล่าทหารกล้าใฝ่ฝัน คงหนีไม่พ้นการกระโดดร่มทางยุทธวิธี ทีมข่าวนิวทีวีจึงลงพื้นที่เกาะติดภารกิจการฝึกดังกล่าว โดยก้าวแรกของนักรบที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง จะเริ่มต้นที่หน่วยงานที่เรียกว่าศูนย์อากาศโยธิน มีหน้าที่สำคัญในการสอนหลักสูตรการโดดร่มของเหล่าทหารอากาศ
โดดร่มนะครับหรือหลักสูตรส่งทางอากาศโยธินเนี่ยหรือการโดดร่มจาก อากาศยาน หรือจะเรียกว่าการใช้โดดร่มแบบสายดึงประจำที่หรือ static line เนี่ยจะแบ่งออกเป็น ด้วยกันสองภาคนะครับภาคที่1คือภาคที่ตั้งนะครับหลังจากนั้น จะไปฝึกภาคอากาศที่โดดร่มจากเครื่อง อากาศยานจริงที่ลพบุรีครับ
ครับสำหรับ สถานีฝึก บนเครื่องบินหรือบจำลองนะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ มีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการ แต่งร่มการปฏิบัติบนเครื่อง มาตรการความปลอดภัยบนเครื่องบินจริง
สำหรับขั้นตอนพื้นฐานผู้รับการฝึกจะกระโดดหอสูง 34 ฟุต ซึ่งจะมีบททดสอบการแก้ไขสถานการณ์ อาทิ ร่มชูชีพไม่กาง หรือร่มไม่ติดกับต้นไม้ รวมทั้งภารกิจช่วยชีวิต
สำหรับการโดดร่ม ของกองทัพอากาศนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นการโดดร่ม ตามวาระให้กับนักโดดร่มของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งเราจะมีขึ้นเป็นประจำทุกเดือนนะครับในทุกเดือนเป็นการโดดร่มในรอบเดือนเพื่อเป็นการรักษาสมรรถภาพและขีดความสามารถของการโดดร่มของนักโดดร่มกองทัพอากาศ ซึ่งจะเป็นการโดดร่มทางยุทธวิธีนะครับสำหรับการโดดร่มก็เราก็จะแบ่งออกเป็นการแบบกระตุกเองนะครับ ซึ่งเป็นการโดดแบบ free fall และอีกแบบนึงก็คือ การโดดแบบ static line หรือสายดึงประจำที่นะครับ ซึ่งนักโดดร่มของเราของกองทัพอากาศทุกคนจะต้องทำการโดดร่มได้ทั้งสองแบบนะครับ สามารถที่จะปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจได้
และเมื่อผ่านการฝึกพื้นฐานมาอย่างเข้มข้น นี่คือวันฝึกซ้อมกระโดดร่มจากเครื่องบินจริง ซึ่งถือเป็นวันที่ผู้เข้ารับการฝึกต่างรอคอย ขณะนี้ผมอยู่บนเครื่องบิน D130 กับเราทหารอากาศทั้งหมด 50 คน ที่จะทำการโดดร่มที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับของเราคือที่ได้กระโดดร่มครับออกจากอากาศยานครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมเหล่านี้ จะสังกัดอยู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษ 1 กองพันปฏิบัติการพิเศษ 2 กรมปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศ มีภารกิจหลักคือยุทธวิธีทางการรบและช่วยชีวิตนักบินที่เครื่องบินประสบอุบัติเหตุ หรือถูกยิงตกในพื้นที่การรบทุกสภาวะอากาศ ปรมัตถ์ สำเภาแก้วถ่ายภาพ กันพลบุ่งหวาย นิวทีวี รายงาน